3 สินเชื่อส่วนบุคคล ถูกกฎหมาย สมัครง่าย อนุมัติไว ไม่ต้องใช้คนค้ำ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้ววันนี้อ้อยจะพาไปทำความรู้จักกับ 3 สินเชื่ออัปเดตใหม่ล่าสุด 2025 เป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมาย รู้ผลไวใน 30 นาที ไม่ต้องใช้คนค้ำ สินเชื่อตัวที่ 1 เป็นสินเชื่อบุคคล Personal Cash รับเงินก้อนโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝาก ชำระคืนเท่ากันทุกเดือน จุดเด่นพิเศษดอกเบี้ย 0.84% ต่อเดือน หรือเทียบเท่า 9.99% ต่อปี ตลอดอายุสัญญาผ่อนได้นานสูงสุด 12 เดือน สำหรับพนักงานประจำที่มีรายได้ต่อเดือน 30,000 บาทขึ้นไป สินเชื่อบุคคล Personal Cash ของ CIMB มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 7 ดอกเบี้ย แต่ละดอกเบี้ยก็จะมีเงื่อนไขไม่เท่ากัน เริ่มต้นตั้งแต่ 0.84% ต่อเดือน ไปจนถึงดอกเบี้ยพิเศษ 19.99% ต่อปี อ้อยแนะนำให้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว อัตราดอกเบี้ยอยู่ระหว่าง 9.99% ถึง 25% ต่อปี จุดเด่น 1. สมัครง่าย โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน 2. ให้วงเงินอนุมัติเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 ถึง 2 ล้านบาท 3. ชำระคืนธนาคารเป็นรายเดือนเดือนละเท่าๆกัน 4. คิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก 5. อายุสัญญาขั้นต่ำ 12 เดือน และสูงสุดได้ถึง 72 เดือน เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นตารางผ่อนชำระอัตราดอกเบี้ยไว้ให้ดูคร่าวๆ เพื่อนๆสามารถดูได้ตามดอกเบี้ยที่เราเลือกยื่นขอสินเชื่อได้เลย ใครสามารถสมัครได้บ้าง พนักงานประจำ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ต้องมีอายุ 21-59 ปีขึ้นไป สัญชาติไทย มีรายได้ประจำต่อเดือน 20,000 บาทขึ้นไป อยู่ที่ว่าเราจะเลือกรับดอกเบี้ยอัตราไหน สามารถสมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน CIMB ไทยได้เลย เพราะว่าอนุมัติไวภายใน 3 ชั่วโมง สมัครได้ทุกที่ทุกเวลา 2. สินเชื่อส่วนบุคคล UOB Express จุดเด่นดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้น 9.99% ต่อปีตลอดอายุสัญญา 2. ให้วงเงินสูงถึง 2 ล้านบาท และ 3. ผ่อนได้นานสูงสุด 60 เดือน สามารถสมัครผ่านทางออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา ต้องเป็นพนักงานที่มีรายได้ตั้งแต่ 25,000 บาทขึ้นไป คุณสมบัติผู้สมัคร 1. ต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไป 2. เป็นพนักงานที่มีรายได้ 25,000 บาทขึ้นไป หรือเป็นเจ้าของกิจการที่มีรายได้ 25,000 บาทขึ้นไป และต้องมีอายุกิจการ 3 ปีขึ้นไป เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นตารางแสดงอัตราดอกเบี้ยให้ดูคร่าวๆ สินเชื่อที่ 3 สินเชื่อเงินด่วน Express Loan เงินก้อนพร้อมใช้ จุดเด่นเป็นเงินด่วน เงินก้อน พร้อมใช้ สมัครง่าย รู้ผลไว อนุมัติปั๊บโอนเงินทันที คุณสมบัติของผู้สมัครต้องมีเงินเดือนตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป สมัครง่ายไม่ต้องใช้เอกสาร รู้ผลอนุมัติไวภายใน 15 นาที ผ่อนน้อยหมื่นละ 10 บาทต่อวัน เป็นเงินกู้ฉุกเฉินไม่ต้องค้ำประกัน ให้วงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ รู้ผลอนุมัติไวสุดใน 15 นาที สามารถสมัครได้ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง กดสมัครสินเชื่อออนไลน์ง่ายๆ แค่ 5 ขั้นตอน ผ่านแอป K Plus ทั้ง 3 สินเชื่อ อ้อยแนะนำให้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว ถ้าเพื่อนๆสงสัยสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เลย ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินเชื่อใหม่ๆนะคะ